โก๊ะตี๋ อารามบอยกิจการรุ่งเดือนละ 8 แสนยังไม่พอใช้ เรียกได้ว่าก่อนหน้านั้นได้ออกมาเปิดใจหลังต้องยกเลิกงานแต่งสำหรับโก๊ะตี๋ อารามบอยล่าสุดเจ้าตัวได้มาออกรายการแฉเมื่อวันที่ 4 มีนาคมเล่าถึงการแบกภาระดูแลคนในบ้านทุกคนใครมีปัญหาก็ต้องมาหาโก๊ะตี๋โดยเฉพาะพี่ชายเคยสร้างหนี้ให้ก้อนใหญ่สุดท้ายเลยบอกพอแล้วก้อนหนึ่ง 4.5 แสนอีกก้อน 6 แสนก้อนสุดท้ายแล้วนะร้านข้าวมันไก่ก็ทำให้พี่ชายขายข้าวมันไก่ขายดีลูกค้าเยอะได้เงินเยอะอยากปล่อยเงินกู้ไปซื้ออะไรก็เซ็นไว้ไปเอาไก่น้ำอัดลมไอ้โน่นไอ้นี่มีเครดิตชื่อโก๊ะตี๋สุดท้ายเก็บเงินกู้ไม่ได้หายเกลี้ยง2รอบ 4.5 แสนกับ 6 แสนขายดีแต่เงินไม่เหลือโก๊ะตี๋บอกว่าข้าวมันไก่ดังมากที่ RCA กำไรสูงสุดคือ 8 แสนต่อเดือนเทาอินเทาก็มีแต่ RCA สูงสุดเงินเราก็ไม่ได้เอาเองเงินเดือนออกมาไอ้นี่ได้ไป 60,000 80,000 60,000 6-7 คนสบายตอนจบคือคนนั้นทำมากคนนี้ทำน้อยสุดท้ายแยกย้ายโก๊ะตี๋ก็ต้องใช้หนี้ให้งวดสุดท้ายไม่ไหวบอกแม่ทั้งที่ไม่เคยพูดให้แม่ฟังกลัวแม่เครียดเรียกพี่ชายมาบอกว่าพอแล้วพี่ก็53แล้วให้เช็คเงินสด 300,000 ก้อนสุดท้ายให้พี่ไปที่เราจะดูแลพี่ผ่านไป 4-5 ปีเขากลับมาที่บ้านไม่รอดแต่เราตัดไม่ขาดก็มาอยู่โก๊ะตี๋เผยที่เครียดเพราะพี่ไม่เหมือนเดิมเงียบถามคำตอบคำกินข้าวนอนหน้าบ้านเข้าบ้านอยู่อย่างเนี้ย2 ปีช่วงโควิดจนพาไปหาหมอกินยา 3-4 เดือนก็เหมือนเดิมทุกวันนี้ก็ดูแลพูดไปเหมือนตลกแต่จริงๆเครียดพร้อมทั้งเล่าเรื่องปีชงโดนหนักมากจากไม่เชื่อก็ต้องเชื่อความรักเกือบจะเลิกกันปีที่แล้วส่วนตัวก็มีปัญหาเสียเลือดเสียเนื้อไปเตะบอลโดนตีศอกดั้งหักไปเลยดั้งยังไม่ขึ้นมาเลยกินเมนูแมงป่องทั้งที่เคยกินแต่เกิดแพ้หายใจไม่ออกต้องไปโรงพยาบาลเจอเรื่องสารพัดโก๊ะตี๋ยังเผยถึงคนมองว่างานในวงการขาลงตอนไลฟ์ก็มีคนมาถามว่าทำไมไม่ค่อยเห็นแต่จันทร์ถึงศุกร์เรามีงานรายการอาหารวันเสาร์ก็ซุปเปอร์เทนวันอาทิตย์ทูเดย์โชว์ละครก็มี3เรื่องเพิ่งปิดกล้องไป2เรื่องงานไม่มีเราพูดประชดไปส่วนเรื่องแต่งงานจะแต่งแล้วจะบอกพูดบ่อยเดี๋ยวเหมือนเด็กเลี้ยงแกะเอาให้พร้อมยังคบกวางคนเดิม10 ปีแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ .info ขอบคุณค่ะ